มาเทศธรรมเทศนาประมาณสัก10 นาทีไม่ถึง10 นาทีแล้วนะ วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ พระภิกษุสงฆ์วัดไผ่เงินชนารามจะได้มาเทศนากันให้หนึ่งกันนะโยมนะในเรื่องของ ทิศทั้งหกทิศทั้งหกก็มีได้เริ่มนะครับสำหรับในเรื่องราว ของความเป็นที่รู้จักบุคคล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้มองบุคคลรอบตัวเราโดยแบ่งออกมาเป็น6ทิศเพื่อให้เรา ทำหน้าที่ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องได้แก่ 1. ทิศเบื้องบน หมายถึงสัมมณะก็คือพระชี ที่นุ่งห่มขาวห่มขาวพราหมณ์ ได้แก่หลวงปู่หลวงพ่อ พระสงฆ์เราไปศึกษาธรรมะจากท่าน ทิศที่สองก็คือทิศเบื้องหน้าได้แก่คุณพ่อคุณแม่ของเรา เมื่อก่อนท่านยังแข็งแรงอยู่ยังดูแลตัวเองได้ แต่บัดนี้ท่านแก่มากแล้วร่างกายก็เสื่อมลงตามวัย และอาจเริ่มมีโรคน้อยใจบ้างเราควรทำความเข้าใจ และเอาใจใส่แต่ละรายละเอียดของท่านให้ดี ทิศที่สามคือทิศเบื้องหลังคือทิศคู่ครอบ ทิศของครอบครัวของทุกๆท่านนะสามีภรรยา คนของคนเราพออายุมาก วันเวลาเปลี่ยนไป สภาพแวดล้อมก็เปลี่ยนไป จิตใจก็มีสิทธิ์เปลี่ยนด้วย แต่ในฐานะที่มีชีวิต อยู่แบบเป็นครอบครัว ก็ต้องหาทางประคบประคองกันไปด้วยกันให้ได้ดี การอบรมลูกให้ ดีเป็นวิธีหนึ่งทำให้บ้านเย็น ฝ่ายชายก็ต้องรู้จักให้กำลัง และดูแลสุภาพ ของภรรยาด้วยกัน เพราะอยู่ในฐานะ เป็นแม่เรือน หากเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วจะกระทบกระเทือนไปทั้งบ้าน ฝ่ายหญิงนอกจากดูแลปฏิบัติ พ่อกับสามีให้ดีด้วย หากมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น พ่อกับแม่ สามีจะทำหน้าที่คอยประสานใจ ครอบครัวเรา หากมีโอกาส ก็ชวนกันเข้าวัดฟังธรรมบ่อยๆเมื่อเราค่อยปรับปรุงกันไปอย่างนี้แล้วทุกคนในครอบครัวจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขทิศเบื้องที่สี่คือทิศเบื้องขวาได้แก่ นักเรียนได้แก่อะไรครับครูบาอาจารย์ที่สอนนักเรียนนะได้แก่ครูบาอาจารย์เหตุที่เราตั้งหลักฐานมาได้อย่างทุกวันนี้ เพราะว่ามีครูที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้เรามาใช้ประกอบอาชีพ จัดดอกไม้ธูปเทียนไปกราบอวยพรท่าน แสดงความกตัญญูกตเวทีข้าวของสิ่งใดที่ควรแก่ท่านก็นำไปเป็นเครื่องสักการะด้วย จัดสรรหาเวลาให้ดีหาเวลาอยู่สนทนากับท่าน แล้วจะได้รับฟังโอวาทดีๆได้ความรู้และเทคนิคดีๆนำมาใช้ต่อไปอีก ทิศที่ห้าคือทิศเบื้องซ้ายคือทิศอะไรนักเรียนทิศเบื้องซ้ายก็คือทิศ พรรคพวกเพื่อนฝูงเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาให้ดีเพราะเพื่อนบางคนในขณะนี้โดยฐานะ คือตำแหน่งหน้าที่การงาน ของเขาอาจจะล้ำหน้าเราไปแล้วก็ไปแสดงมุทิตาจิตยินดีกับเพื่อนคนที่ย่ำแย่กว่าทำท่าจะไปต่อไม่ไหวก็ช่วยประคับประคองกันไป ให้กำลังใจกันมีอะไรพอช่วยกันได้ก็ช่วยกันเพราะไม่แน่ว่าวันใดวันหนึ่งข้างหน้าอาจจะถึงคราวตกทุกข์ ได้ยาก ความที่เคยช่วยเหลือผู้อื่นไว้ ก็จะทำให้มีคน ยืมมือมาช่วยเหลือเวลาที่เราลำบาก สำหรับเพื่อนที่เสมอกันก็ไปหา สู่วางตัวให้สม่ำเสมออย่าเหินห่างเจืองจางกันไป ทิศที่หกคือทิศเบื้องล่างหมายถึง ก็คือผอ.หรือครูบาอาจารย์ที่มีลูกน้องอย่างดีนะหมายถึงอยู่ในใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องถ้าเราเป็นผู้บังคับบัญชาต้องถามตัวเองว่า ต้องถามตัวเองว่าเราให้ความรู้กับลูกน้องดีพอไหม รู้จักลูกน้องแต่ละคนชัดเจนดีหรือยัง เพื่อจะได้มอบหมายงานที่เหมาะสม กับความรู้ความสามารถของเขาจะได้ไม่ติดขัด ที่อาตมาได้เทศในวันนี้เป็นที่ทั้งหกนะอาตมาสรุปความให้ฟังไว้ว่า คนส่วนใหญ่ในโลกมักถือโอกาสใช้วาระขึ้นปีใหม่ในการเริ่มต้นทำสิ่งดีงามใหม่ๆในชีวิตในด้านต่างๆส่วนเราเป็นนักสร้างบารมี ก็มีแง่มุมในการใช้วันขึ้นปีใหม่นี้เป็นจุดเริ่มต้นของการปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ให้ดียิ่งขึ้นไป อย่างนี้ได้ชื่อว่า เป็นผู้ใช้ชีวิตอย่างผู้มีปัญญา ใช้เวลาในโลกนี้ที่กำจัดได้อย่างคุ้มค่าที่สุดบุญที่เราได้สะสมมาในอดีตนั้นส่งผลให้เรามาสร้างบุญ สร้างความดีอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ และบุญบารมีที่เราตั้งใจกระทำในวันนี้กลายเป็น ไปเป็นบุญใหม่ที่ส่งผล ต่อไปยังอนาคตให้เราได้มีโอกาสและความพร้อมที่จะสร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเราทุกคนหมั่นทบทวนและวางแผนชีวิต ในอนาคตให้ดีแล้วการสร้างบารมีของเราย่อมประสบความสำเร็จทางโลกและทางธรรมอย่างแน่นอนแสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลาขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศนี้ ข้าพเจ้า ในคณะสงฆ์วัดไผ่เงินชนารามโดยมีองค์หลวงพ่อสำริดและก็มีพระครูอดุลธรรมานุวัฒน์เจ้าวาดเป็นตัวแทนออกมารับบิณฑบาตในโรงเรียน จีเตะและขอขอบคุณผอ.ทุกท่านและครูบาอาจารย์ที่มาสอนศิษย์ทุกคน ทุกท่านทุกนามสาธุ
สาธุ เดี๋ยวทุกคนนะครับกล่าวนะโม